ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการปี 2567 แล้วนะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้พยากรณ์คาดหมายฤดูฝนปีนี้ โดยในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนมิถุนายนนะครับ ฝนเพิ่มมากขึ้นและต่อเนื่อง ฝนตก 40-60% ของพื้นที่กับมีฝนหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตก 60-80% ของพื้นที่กับมีฝนหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ช่วงกลางเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎานะครับ ปริมาณและการกระจายของฝนลดลง อาจทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำในบางแห่ง โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทาน และช่วงเดือนสิงหาถึงกันยานะครับ ฝนตกชุกหนาแน่น ฝนตก 60-80% ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ กับมีฝนหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่ง ซึ่งจะทำให้ก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในบางพื้นที่ และในเดือนตุลาคมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนลดลง และเริ่มจะมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า โดยเฉพาะตอนบนของภาค บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่งนะครับ ซึ่งฤดูฝนปีนี้กรมอุตุคาดว่าพายุหมุนเขตร้อนจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยจำนวน 1-2 ลูก โดยมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือในช่วงเดือนสิงหาหรือกันยายนนี้นะครับ ก็เป็นการพยากรณ์คาดหมายสภาพอากาศสำหรับฤดูฝนปี 2567 นี้นะครับ ซึ่งกรมอุตุได้เน้นย้ำว่าในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนนี้จะมีฝนตกชุกหนาแน่น ฝนที่ตกสะสมนะครับ น้ำสะสมอาจทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โดยสรุปก็คือปีนี้ 2567 ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ และก็จะยาวไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ บอกว่าจะสิ้นสุดประมาณกลางๆเดือนตุลาคมนี้สำหรับฤดูฝนปี 2567 ครับ